สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มนะคะ รายการ IT Update เทคโนโลยีมีมากกว่าที่คุณคิดค่ะ มาแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่รักเสียงเพลงอยากจะได้ลำโพงที่สามารถพกพาได้นะคะขอแนะนำบอลโลค่ะลำโพงไซส์ลูกปิงปองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะเมื่อนึกถึงลำโพงที่ใช้เพื่อฟังเพลงส่วนใหญ่เนี่ยคนก็คงจะนึกถึงลำโพงที่มีขนาดใหญ่เสียงดังกระหึ่มเป็นอันดับแรกค่ะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะพกลำโพงไปฟังที่อื่นบ้างก็คงต้องยกเอาลำโพงที่ขนาดเล็กลงมานิดหน่อยนะคะติดตัวไปใช้แทนค่ะทว่ามันยังลำบากต่อการขนไปขนมาอยู่ดีใช่ไหมล่ะคะแต่วันนี้ค่ะเรามีลำโพงขนาดเท่าลูกปิงปองมาแนะนำให้ได้รู้จักกันค่ะกับเจ้าบอลโลทั้งนี้แล้วค่ะลำโพงบอลโลนะคะเป็นผลงานการดีไซน์จากจินตนาการอันสร้างสรรค์ของแบรนด์ Hard Bucket ค่ะบริษัทออกแบบเครื่องเสียงจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะซึ่งออกแบบให้กับ โอโย นะคะร้านจำหน่าย gadget หลากหลายประเภทที่ตั้งอยู่ในฮ่องกงโดยทีมงานผู้ออกแบบนะคะได้ปรับแต่งหน้าตาของลำโพงค่ะให้มีลูกเล่นไม่เหมือนใครนะคะเพราะว่ามันมีลักษณะเป็นทรงกลมแถมยังมีเสียงแบบรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวละค่ะรวมทั้งยังมีขนาดเล็กกระทัดรัดเนี่ยพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกอีกต่างหากมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมแบบ built-in ใช้งานกับเครื่องเล่นได้เกือบทุกประเภทนะคะผ่านสายแจ็คขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับผู้ที่สนใจนะคะอยากจะครอบครองเจ้าลำโพงบอลโลนี้ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ โอโย โอโย ดอท คอม ได้เลยล่ะค่ะสนนราคาจำหน่ายนะคะอยู่ที่ สามสิบ เหรียญสหรัฐหรือประมาณ แปดร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะและต่อจากนี้ไปนะคะเสียงดนตรีที่จะเขย่าความมันทุกโสตประสาทก็ไม่ได้จำกัดนะคะอยู่เพียงแค่ในหูฟังของใครคนใดคนหนึ่งอีกต่อไปค่ะ ค่ะนอกจากจะพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะคุณยังสนุกสนานกับเสียงเพลงจากเจ้าลำโพงบอลโลนี้อีกด้วยค่ะและช่วงหน้ากับ ไอ ที News ค่ะ ช่วง ไอ ที News วันนี้นะคะความคืบหน้าของ iWatch ค่ะนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะจาก Apple นะคะยังมีมาอย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดนะคะเว็บไซต์ชื่อดังของต่างประเทศพบว่ามีการยื่นจดสิทธิบัตรใหม่ของ iWatch นะคะอันเป็นสายนาฬิกาที่มีความยืดหยุ่นและมีระบบสัมผัสค่ะ จากภาพที่เห็นนะคะประกอบกับข้อมูลในสิทธิบัตรแสดงให้เรารู้ว่าสายนาฬิกาของ iWatch ทำมาจากวัสดุที่มีความยืดหยุ่นค่ะสามารถแสดงข้อมูลทุกประเภทได้นะคะไม่ว่าจะเป็นข้อความข้อมูลการโทรล่าสุดการจัดเรียงรายการเพลงนะคะรวมไปถึงการใช้แป้นพิมพ์เสมือนจริงทำให้ผู้ใช้นะคะสามารถตั้งค่าหรือว่าจัดการใดๆบนสายนาฬิกาค่ะนั่นหมายความว่า iWatch จะสะดวกต่อการใช้งานได้ทั้งหน้าจอและสายนาฬิกาที่เป็นระบบสัมผัสทั้งหมดค่ะไม่ยึดติดเฉพาะการใช้งานบนหน้าจอสัมผัสเพียงอย่างเดียวนะคะเพราะว่านับว่าเป็นการสร้างความแตกต่างจาก Smart Watch รุ่นอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดค่ะนอกจากนี้แล้วค่ะ iWatch นะคะยังเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนหรือว่าอุปกรณ์พกพาอื่นๆผ่าน Wi-Fi หรือ Bluetooth ได้ค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้บน iWatch นะคะก็คือเรื่องของการใช้พลังงานที่มีความเป็นไปได้ที่อุปกรณ์ใหม่นี้ จะสามารถใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะก็รู้สึกตื่นเต้นไม่น้อยกับความล้ำสมัยบน iWatch ยังไงก็ตามนะคะเชื่อว่าอีกไม่นานค่ะน่าจะมีภาพหลุดของ iWatch ออกมาให้เราเห็นอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะก็ถือว่าความฮิตของนาฬิกาข้อมือสุดเจ๋งนี้นะคะก็มีข่าวออกมาให้เราได้รู้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ยังไงแล้วก็สามารถติดตามกันได้ในรายการ IT Update ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการ IT Update เทคโนโลยีมีมากกว่าที่คุณคิดนะคะ พบกับบุ๋มได้ใหม่ในวันถัดไปวันนี้ สวัสดีค่ะ